สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มีเป็นพระสมเด็จนะครับ ที่จะเรียกว่าเป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโย นะครับ ซึ่งพระองค์นี้บางคนก็จะตีเป็นพระ รุ่นสร้างเขื่อนนะครับ เนื้อจะมีขาว นะขาวเหลืองๆหน่อยนะครับ ก็มีความเก่าพอสมควรเพราะว่าสร้างในยุคของ 2495 นะฮะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ ซึ่งจะมีผงของสมเด็จเกศไชโย ผงเก่าผสมอยู่นะครับ อันนี้ผมให้ดูนะคร่าวๆนะครับ ให้พิจารณานะครับเห็นไหมครับ ลักษณะเนื้อเนี่ยจะเป็นก้อนๆเลยทุกคนเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นก้อนๆเลยนะครับ คือพระในลักษณะแบบนี้นะครับ คือผมก็อยาก จะนำลงเสนอเพราะว่าอาจจะเป็นพระที่แท้นะครับ ถามว่าสร้างเขื่อนเนี่ยเกเยอะไหมก็เกเยอะนะแต่เราต้องดูให้เป็นนะครับ เดี๋ยวก็จะมีปีลานด้านหลังเห็นไหมครับก็จะมีเป็นรอยขูดอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นพระที่แท้ละ นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ พระในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือเป็นพิมพ์ทรงนี้เนื้อนี้พิมพ์ของวัดเกศไชโยเนี่ย ก็ถือว่าราคายังไม่แรงบางที่ก็จะหลักหมื่นต้นๆ นะครับ คือเราพูดตามความศรัทธานะครับไม่ว่าคุณจะห้อยพระอะไรนะครับ จะมีสมเด็จ แบบไหนนะครับ ถ้าคุณศรัทธานะครับ ผมเชื่อว่า พระย่อมคุ้มครองนะครับ เช่นพระองค์นี้นะครับผมนำมาลงเสนอให้คุณได้ดูนะครับว่า ความเก่าเนี่ย ธรรมชาตินะครับ เป็นอย่างไรนะถ้าใครมีความคิดเห็นหรือใครรู้ ลึกๆกว่านี้ก็ลงคอมเมนต์ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะดูลักษณะเส้นซุ้มกัน เห็นไหมครับ ลักษณะของวัดเกศจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์สร้างเขื่อนหรือว่าเป็นพิมพ์อะไรเนี่ยก็ อันนี้จะเป็น7ชั้นนะครับ เป็นพิมพ์7ชั้นนิยมนะครับเห็นไหมครับ สวยงาม บางองค์จะมีผิวพรรณวรรณะที่เหลืองนะฮะเหลืองแบบ เหลืองไปเลยนะฮะอันนี้ก็จะมีขาว สีเทาๆขาวๆนะไม่มอยนะ ก็ถือว่า พบกันไม่น้อย ไม่มาก นะครับ ก็ฝากทุกคนได้ติชมนะ คลิปนี้ก็จะทำสั้นหน่อยนะก็จะลงให้ทุกคนได้ดู ในลักษณะประมาณนี้นะครับ พิจารณาร่วมกันนะครับขอบ ไหมครับ ธรรมชาติจะเป็นแบบนี้นะครับของพระนะครับ ฝากทุกคนติดตามนะครับ ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ลงคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ ก็จบคลิปแต่เพียงนี้สวัสดีครับ